สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เท็ดดี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เท็ดดี้ค่ะ ว่าซื้อรถกับน้องสแตมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับเอ่อให้ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ถามอะไรไปเขาก็หาข้อมูลมาให้ครับผม
อ่าแล้ววันนี้ตัวรถกำลังจะส่งมอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ดีครับก็เป็นรุ่นที่ผมคิดว่าดูสวยงามดีแล้วก็ไม่เคยขับรถทรงนี้มาก่อนก็เป็นคันแรกเหมือนกันก็พี่เขาก็มาแนะนำวิธีการใช้งานค่อนข้างละเอียดครับ
ค่ะ อ่าแล้วเอ่อการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูม Ford RMA พระราม ห้า เป็นไงบ้างคะ
ดีครับสถานที่สวยงามสบาย ครับผม
คันนี้เป็น Ford คันแรกของพี่เท็ดดี้ไหมคะ
คันแรกเลยครับคันแรกเลยครับผม
ทำไมต้องเป็น Ford คะพี่เท็ดดี้
ก็อย่างแรกเลยผมชอบรูปทรงมากกว่าเพราะว่า เอ่อเคยอยู่ที่อเมริกามาแล้วก็รถฟอร์ด มันดูดุดันมันมี pedigree ของมันอยู่ แล้วยิ่งเป็นตัวเนี้ยผมเห็นครั้งแรกผมว่าใช่เลยเพราะตอนนั้นพยายามหารถขับสี่ที่ทรงสวยๆ ก็คันนี้ออกมาพอดีก็ถือว่าโชคดีครับผม
ให้อยากจะให้พี่เท็ดดี้อะค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford RMA พระราม ห้าหน่อย
อ๋อครับก็แนะนำครับผมทางเอ่อศูนย์ก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
อ่าเป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะเดี๋ยวให้ที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสแตมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สาม เก้า ห้า ค่ะ ทางฟอร์ดพระราม ห้า ยินดีต้อนรับค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่เท็ดดี้อีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ